อยากรู้กันใช่ไหมล่ะว่าแต่งงานที่อเมริกาต้องใช้งบเท่าไหร่วันนี้RealWaewจะมาแชร์ประสบการณ์การแต่งงานแบบประหยัดแล้วก็ออกมาสวยเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ RealWaew สะใภ้อเมริกาอีกแล้วนะคะ ขออัปเดตนิดนึงตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องเป็น RealWaew สะใภ้อเมริกาแล้วเนาะเผื่อใครไปหาดู Eat with Waew ไม่เจอก็ เปลี่ยนเป็น RealWaew สะใภ้อเมริกาแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งจะมานั่งเล่าให้ฟังหลายคนก็คงสงสัยว่าแต่งงานในอเมริกาเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะไหมมีค่าอะไรบ้าง แล้วต้องทำยังไงนะคะ ขั้นตอนRealWaewก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้จะมาแชร์ <laughs> ไม่ใช่มาแชร์สิจะมานั่งนะคะ ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดในการ แต่งงานที่อเมริกาว่ามีค่าอะไรจิปาถะแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่กำลังแบบว่าคุยกับแฟนว่ามี plan จะมาแต่งงานที่อเมริกาเนี่ยเรามาดูกันว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมไปกันเลย หนึ่งก็คือค่าเรื่องเดินเอกสารต่างๆเนาะก็จะมีค่าขอใบอนุญาต แต่งงานนั่นเองนะคะ อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะแต่งงานที่อเมริกาเนี่ยเราต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะ ว่าฉันกับแฟนขออนุญาตแต่งงานก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแบบจะไปจะแต่งแล้วก็ไปจดทะเบียนแบบนี้ทำไม่ได้นะจ๊ะ คุณต้องขออนุญาตเขาก่อนว่าเนี่ยมีแผนจะแต่งงานนะ ต้องให้เขาอนุญาตก่อน ถ้าเขาไม่อนุญาตแต่งไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าแต่งก็จะไม่มีผลต่อกฎหมายนะคะ ก็อารมณ์เหมือนไปแอบแต่งแบบนี้ก็ไม่ได้มีผลช่วยอะไรนะจ๊ะ ก็มาฟังกันเลยว่า ตรงนี้ก็มีค่า ใบ อนุญาตขอใบอนุญาตแต่งงานนะคะ อยู่ที่ 72 ดอล72 ดอลก็ประมาณ 2,100 200 ก็แล้วแต่ rate เนาะ ก็เราตีเป็นว่า 2,000 ละกัน ต่อมาก็จะเป็นค่าทำพิธีนะคะของบาทหลวงหรือว่าของท่านผู้พิพากษานั่นเอง ก็จะอยู่ที่ 40 ดอลก็ตีเป็นเงินประมาณ 1,200 ตีว่าประมาณ 1,200 แล้วกัน ก็รวมเบ็ดเสร็จก็ไม่เกิน 4,000 ค่ะสำหรับค่าเตรียมงานแล้วก็เอกสารต่างๆเนาะโอเค ต่อมาก็จะเป็นค่า <laughs> ความสวยของเรานั่นเองนะคะ ก็คือจะมีเป็นหลายค่ามากๆเลย เพราะว่าเราต้องสวยในวันนั้นเนาะ จะแบบไม่สวยก็ไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้จัดงานแบบยิ่งใหญ่อลังการเหมือน เป็นเจ้าหญิงหรือไปจัดงานในโบสถ์นะคะ แต่เราก็ต้องสวยถูกไหมเดี๋ยวว่าจะมานั่ง เมาให้ฟังเลยว่าแววเสียค่าความงามไปเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเลยค่าความงามที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมนะจ๊ะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเนาะผ้าคลุมตัวนี้ถ้าใส่แล้วก็จะสวยเหมือนRealWaewนะคะ ตัวนี้มันจะมีความยาวประมาณ ตัวนี้เราเรียวแววสั่งมานะคะจาก Amazon ความยาวของตัวนี้เพื่อนๆสามารถเลือกตามความยาวที่ชอบได้เลย เราจะเลือกแบบยาวแค่เนี้ยกลางหลังของเรียวแววยาวปิดก้นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะชอบแบบยาวลากพื้นก็ได้ ตัวนี้ของแววยาวรู้สึกประมาณ 35 35 35 นิ้วเนาะก็อยู่ที่ 15 ดอลค่ะ ก็ประมาณ 450ถึง500 นะคะ ก็สั่งมาจาก Amazon ค่ะ สั่งรวดเร็วมากประมาณ 2 วันถึงเนาะนี่สำหรับส่วนของผ้าคลุมนะจ๊ะ มาจะเป็นส่วนของชุดนั่นเอง ชุดที่เพื่อนๆถามมาว่าซื้อที่ไหนสั่งจากที่ไหนทำไมดูหรูหราหมาเห่าจังเลยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็สั่งจากไหน นี่ นะคะ นี่คือหน้าตาชุดของเรานะจ๊ะเขาก็จะมีเป็นถุงใส่ชุดมาให้เรียบร้อยนี่เลยจ้าลูลุสนะคะ หรือว่าจะอ่านว่าลูลัสน่าจะเป็นลูลุสมากกว่านะลูลุสลูลัสนี่แหละค่ะ เป็นเว็บไซต์ของอเมริกาเขาไม่มีหน้าร้านนะจ๊ะเขาจะขายออนไลน์อย่างเดียว แล้วว่าเคยถามแล้วเพราะอยากไปดูชุดจริงว่ามันสวยหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าเขาอะไม่มีหน้าร้านนะจ๊ะ ต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนสั่งยังไงแล้วเป็นยังไงบ้าง มารีวิวชุดกันเลยนะคะ ชุดตัวนี้ นี่ดูความหรูหราหมาเห่านะคะ นี่นะคะชุดก็เป็นเหมือนในรูปที่RealWaew ทำเลยโพสไปเลยนะคะ ชุดเนี่ยเดี๋ยวจะให้มาดูว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะ เนี่ยตรงข้างบนเนี่ยชุดของRealWaewมันเป็นเปิดไหล่ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นผ้าลูกไม้หมดเลยค่ะ ดูความลูกไม้ของเขานะคะ คือเป็นลูกไม้ จนมาถึงเอวเลยค่ะเนี่ยลูกไม้หมดเลยสวยนิ่มด้วย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นซิปรูดยาวมาถึงก้นนะคะ ประมาณนี้เนาะตรงกระโปรงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าสเปนเด็กที่มันยืดๆแล้วก็เป็นลินินนะคะ 100% เลยนะคะ ก็จะมีความยืดนิดหน่อยถ้าเป็นประมาณนิ้วถึง2นิ้วได้เลยนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆนะคะ นี่ เรานี่นะคะก็จะสวยงามตามรูปที่เราถ่ายเลยเนาะตัวนี้อยากจะบอกว่า มีเคล็ดลับในการสั่งชุดที่อเมริกาแบบนี้นะคะ คือ จะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอะ RealWaew เป็นคนไซส์ M เนาะRealWaew ก็สั่ง คือ RealWaew คือเราอะเขาจะมีเป็นตารางให้เราว่าเราหน้าอกเท่านี้เอวเท่านี้สะโพกเท่านี้ควรไซส์ไหน พอเราไปอ่านปุ๊บเราเห็นแล้วว่ารูปร่างของเรามันเหมาะกับไซส์ M มาก เราก็คลิกสั่งไซส์ M สั่งไซส์ M มาปุ๊บ พอมาถึงนะคะ ตอนนั้นเราเลือกเขาจะมีส่งฟรีนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่า จะส่งฟรีส่งฟรีก็รอประมาณ 1 อาทิตย์ประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 10 วัน แต่ถ้าส่งด่วนก็ มีให้เลือก 3 วันเราจ่ายเพิ่ม 9 ดอลแล้วก็ถ้าสมมุติ 2 วันก็จ่ายเพิ่ม 18 ดอลถ้าวันเดียวก็จะประมาณ 25 ดอลนะคะเขาก็จะมีให้ตัวเลือกเพราะว่าเขามีแบบ Express Service อยู่แล้วเนาะแล้วก็ทีนี้วันนั้นสั่งมาได้ไซส์ M พอมาลองใส่คุณพระคือตรงด้วยความที่เราแววเป็นคนสูง164 65ประมาณนี้นะ แต่ว่าเป็นคนข้างบนอาจจะเล็กกว่าข้างล่าง คือเป็นคนสะโพกใหญ่อ่ะ วันนั้นไซส์ M สั่งมา ก็เอามาลองนะ มันพอดีกับเอวแล้วก็สะโพกอะเอวมันจะหลวมนิดหน่อยแต่สะโพกคือพอดีเป๊ะ แต่ตรง shoulder ตรงไหล่เนี้ย มันหลวมมากค่ะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเอารูปให้ดูนะคะ รูปที่แบบชุดแรกที่ลองครั้งแรกเลยนะ เนี่ยมันหลวมมากแบบ มันดูแบบ ไม่สวยอะ่ะ มันไม่มั่นใจก็เลย เปลี่ยนเป็นไซส์ S เพราะว่า เขาจะมีเจ้าหน้าที่อ่ะ customer service อ่ะ ให้เราอ่ะแชทไปหาเขาได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็ถามเขาว่าเออเนี่ยถ้าฉันจะสั่งไซส์ S อะไรอย่างเงี้ย มันจะเล็กไปไหม เขาก็บอกว่าถ้าเราใส่ M แล้วรู้สึกว่าหลวมตรงไหล่อ่ะ ก็จะสั่ง S ก็น่าจะพอดี แต่ว่าอาจจะ ฟิตตรงเอวกับสะโพกนิดหน่อย เราก็เลยตัดสินใจสั่ง S นะคะ นี่ก็คือ S ที่ได้มาก็คือพอดีสำหรับเราเลยนะเนี่ยน้ำหนักขอไม่บอกได้ไหมอ่ะโอ้แต่ว่าหน้าอกก็34เอวประมาณ28แล้วก็สะโพก38เออ ก็สั่งไซส์ S มา สุดท้ายก็คือ S ก็คือพอดีกับหุ่นดิฉันเลยจ้า แล้วก็ แวว ส่วน return เนี่ย ชุดเก่าที่แววส่งคืนเนี่ยเขาก็ทำ refund ให้นะคะ ก็คือขั้นตอนการ refund ก็ทำง่ายๆมาก พอเราแบบว่ายืนยันที่จะส่งแบบว่า return ชุดใช่ไหมคะ คืนชุดเนี่ยก็แค่เข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็กด ขอส่งคืนชุดอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เป็นเหมือนdelivery code นะคะตัวนั้นมันเป็นเหมือนบาร์โค้ดแล้วก็แค่ไปที่ UPS ที่ไปรษณีย์ที่ก็ยื่น พัสดุให้เขากับกล่องใส่ไปในกล่องแล้วก็เอา QR code ตัวนั้นอะตัวโค้ดอะค่ะบาร์โค้ดตัวนั้นให้เขาแล้วเขาก็จะทำการแพ็คแล้วก็ส่งคืนเองเราไม่ต้องจ่ายค่าส่งคืนถ้าเราส่งคืนภายใน 10 วันนะคะ 10 วันนับจากวันที่ของมาถึงเราอันเนี้ยเราสามารถที่จะส่งคืนได้ฟรีไม่ต้องจ่ายค่าส่งคืนนะคะแล้วก็ refund ก็ได้เต็ม ชอบใช่ไหมล่ะดูดีหรูหราหมาเห่าขนาดนี้ทายสิราคาเท่าไหร่ อ่ะไม่ให้ทายละจะมาบอกเลยแล้วกันชุดนี้นะคะก็อยู่ที่100 ดอล <laughs> ถูกใช่ไหมล่ะก็ประมาณ 3,000 บาทนั่นเองค่ะส่วนการแต่งหน้าทำผมนะคะRealWaew เลือกที่จะทำเองเพราะว่าหนึ่งอะประหยัดมากๆเลยแล้วก็2เราไม่ต้องตื่นเช้ามากแบบมาต้องรอช่างแล้วก็ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงแต่งขนาดนั้นนะแล้วก็ที่สำคัญคือลดความเสี่ยงในการสัมผัสกับคนอื่นที่เราไม่รู้จักด้วยเราทำเอง มันสะดวกกว่าแล้วก็ ไม่ต้องแบบว่าแต่งให้มันแบบว่าหนามากนะคะสำหรับที่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเป๊ะอะไรขนาดนั้นเพราะว่าพิธีแต่งงานก็ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเองก็รวมๆแล้วก็ประมาณชั่วโมงนึงที่เราใส่ชุดเจ้าสาวเนาะ แนะนำว่าให้ ติดขนตานะคะก็คือติดขนตาแบบฟุ้งฟิงอันนี้ก็ดูสวยแล้วส่วนรองเท้านะคะรองเท้าเนี่ยRealWaew มีรองเท้าตัวเองอยู่แล้วนะคะต่อมาจะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับดอกไม้นี่นะคะดอกไม้เนี่ยแววเป็นคนไปเลือกเองถ้าเพื่อนๆชอบแบบดอกไม้สดก็แนะนำให้ซื้อ1วันล่วงหน้าก่อนงานแต่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหี่ยวแล้วก็ไม่สวยเนาะ ดอกแต่ว่าของแววที่เราเลือกเป็นดอกไม้แห้งแบบนี้นะคะเป็นดอกไม้เทียมเพราะว่าพอใช้เสร็จเนี่ยเราก็เอามา ใส่ใจการตกแต่งบ้านได้ด้วยแล้วก็ช่วยประหยัดด้วยเนาะแล้วก็อันเนี้ยแววเลือกสีส้มเพราะว่าเป็นคนชอบสีส้มคือสีส้มมันเป็นสีของRealWaew มันรู้สึกเห็นแล้วแบบมันสดชื่นมันดูแบบว่าเซ็กซี่ไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แววจะซื้อเป็นริบบิ้นแยกออกมาต่างหากนะคะอันนี้คุณสามี <laughs> เป็นคนทำเป็นคน อะไรนะ มัดช่อดอกให้แต่ว่าตอนนี้โบมันหลุดแล้วเพราะวันนั้นฝนตกก็เลยหายไปกับสายฝนนะคะ ช่อดอกไม้เนี่ยของแววอยู่ที่15 ดอลก็ประมาณ450 บาทนะคะสวยไหมว่าชอบสีนี้เนาะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าเรื่องความสวยความงามRealWaew หมดไปประมาณเอาแบบ รวมแบบจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะ ประมาณ100 ประมาณ 150 ดอลก็ประมาณตีเป็นเงินไทย 4,500 บาทนะคะ ซึ่งมันถูกมากๆสำหรับลุคที่ออกมาแบบดูดีหรูหราใช่ไหมล่ะ แต่ราคาแค่นี้โอ้โหแบบ เป็นเหมาะสำหรับช่วงโควิดจริงๆเลยเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในส่วนที่ 3 เลยนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายในการรับใบทะเบียนสมรสนั่นเอง ทำไมถึงมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ เพราะว่าในส่วนของแววเนี่ย ก็คือแววต้องไปรับใบทะเบียนสมรสด้วยตัวเอง ซึ่งสามีเนี่ยเขาทำงาน เราก็ต้องไปรับด้วยตัวเองที่คอร์ทเฮาส์นะคะ ก็ตัวนี้ก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง RealWaew Grab Uber ก็รวมๆแล้วตัวนี้ประมาณ 40 ดอลก็บวกไปด้วย ก็ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งค่าเดินเอกสาร ค่าขอใบอนุญาตจดทะเบียน ค่าทำพิธี ค่าความสวยความงามของเรา แล้วก็ค่าเดินทางไปเอาใบทะเบียนสมรสเนี่ย ก็ตกอยู่ที่ทั้งหมด 300 ดอลนั่นเองค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 เองค่ะสำหรับการแต่งงานในประเทศอเมริกา